เรือเล็ก Review คลิปนี้ครับผมมีเก้าอี้ที่เหมาะการเล่นเกมทำงานครับที่เหมาะกับคนที่ตัวสูงตัวใหญ่ และนอกจากจะเหมาะกับคนที่มีความสูงความใหญ่แล้วครับตัวนี้ครับยังเหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยด้วยครับที่มีอากาศที่ร้อนอบอ้าวครับเพราะตัวนี้มากับการออกแบบแบบการระบายอากาศที่ดีเยี่ยมนะผมไปใช้มาเรียบร้อยแล้วครับทั้งนั่งเล่นเกมนั่งทำงานคลุกอยู่กับเก้าอี้ตัวนี้นานมากครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังว่าชอบไม่ชอบอะไรกันบ้างครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาครับก่อนที่จะไป Review ถึงเก้าอี้ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วครับเก้าอี้ ergonomic แบบนี้กับเก้าอี้ gaming ครับมันแตกต่างกันยังไงครับเก้าอี้ Bewell เนี่ยหรือเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อสรีระศาสตร์เนี่ยมันก็สามารถใช้ทำงานนั่งทำงานได้นั่งเล่นเกมได้ครับแล้วก็สามารถขกอยู่เก้าอี้ตัวนี้เป็นเวลานานๆได้นะอย่างผมเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่านั่งทำงานเนาะนั่งตัดต่อทำสคริปต์มีนั่งเล่นเกมแน่นอนครับก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์พวกนั้นครับเพราะมันอยู่กับมันเนี่ยได้นานแต่ถ้าใครที่เป็นสายสตรีมมิ่งแบบอยากได้ภาพที่มันดูเป็น gaming จ๋าๆเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเก้าอี้แบบนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ให้ภาพแบบนั้นนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันดีกว่าครับว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีอะไรที่ผมชอบบ้างครับอย่างแรกเลยครับคือเรื่องของสภาพอากาศครับหลายคนต้องยอมรับครับการนั่งทำงานอยู่กับเก้าอี้ตัวนึงนานๆเนี่ยมันจะเกิดอาการอับชื้นส่วนไหนที่มันติดอยู่กับเก้าอี้แบบหลักนานๆหลายชั่วโมงเนี่ยอย่างหลังเนาะมันก็จะเกิดอาการแบบอับชื้นระบายความร้อนได้ไม่ดีครับแต่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าหมดห่วงครับเพราะว่าพนักพิงตัวนี้ของ Bewell Enlift เนี่ยมากับเทคโนโลยี ICE Mesh Backrest ครับก็มันจะเป็นตะข่ายอย่างดีครับเนี่ยตะข่ายอย่างดีที่มีระบบระบายอากาศแล้วก็เป็นเจ้าแรกแห่งประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยีนี้อีกด้วยครับผิวสัมผัสคือดีมากครับให้ความแบบสัมผัสที่ดีครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สำคัญคือมีความทนทานนะเนี่ยตัวพนักพิงเนี่ยไม่ได้รู้สึกเสียทรงหรือเสียรูปไปแต่อย่างใดครับก็คือมีความให้สัมผัสที่ดีนุ่มลื่นครับแล้วก็อย่างที่บอกคือต่อให้เราเปิดแอร์แรงขนาดไหนนะถ้าเป็นเก้าอี้รุ่นอื่นๆก็ยังเกิดเหงื่อที่หลังเนาะมันทำให้รู้สึกว่าไม่สบายตัวเนี่ยแต่ตัวนี้เนี่ยนั่งกับมันได้นานครับเพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีจริงๆนะดังนั้นครับใครที่มีปัญหาเรื่องที่นั่งทำงานกับเก้าอี้นานๆแล้วรู้สึกแบบไม่สบายตัวเพราะความเหนอะหนาของเหงื่อตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแก้ปัญหาตรงนั้นได้ดีเลยทีเดียวครับเยี่ยมครับ ต่อมาครับนอกจากเรื่องระบายความร้อนที่ผมชอบแล้วครับเรื่องออกแบบโดยรวมของเก้าอี้ตัวนี้ครับ Bewell Enlift Plus ครับแต่เก้าอี้ตัวนี้ครับบอกเลยครับว่าเขาออกแบบมาสำหรับคนที่สูงตั้งแต่ 160 ถึง 195 เซนติเมตรครับดังนั้นครับคนที่ตัวเล็กที่ไม่สูงมากก็สามารถซื้อไปใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ตัวโช้คครับมากับโช้คคลาส 4เป็นโช้คระดับสูงครับแล้วก็ฐานรองด้านล่างครับเป็นไนลอนเกรดดีมีความยืดหยุ่นและทนทานสูงครับทำให้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัมนี่ผม 95 กิโลกรัมนั่งสบายๆครับเท่าที่ผมเคยประสบพบเจอมานะกับเก้าอี้ทำงานเก้าอี้สำนักงานทั่วไปครับคือเวลาเรานั่งไปเรื่อยๆเนี่ยตัวโช้คมันจะมีปัญหาครับเวลาเราดึงโช้คขึ้นสูงสุดใช่ไหมมันก็จะแบบว่าค่อยๆลดลงลดลงลดลงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ล็อกโช้คแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นโช้คชั้นดีครับสามารถรองรับน้ำหนักเราได้ถึง 150 กิโลกรัมดังนั้นนั่งไปเถอะครับไม่เสียหายแน่นอนครับถึงใครจะกลัวมีปัญหาตัวนี้ก็รับประกันถึง 3 ปีเต็มด้วยนะเรียกว่าใช้งานได้แบบสบายหายห่วงครับและอีกเรื่องนึงที่ผมชอบครับอย่างที่บอกคือเป็นคนตัวสูงช่วงตัวยาวช่วงขายาวอย่างนี้ครับบางทีเรานั่งเก้าอี้ที่มันไม่ได้ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เนี่ยเราแบบพิงไปแบบไม่เต็มหลังตัวพนักพิงครับนอกจากระบายอากาศได้ครับมันยังมากับ auto lumbar support ครับก็คือเป็นตัวที่คอยรับตัวกระดูกสันหลังของเราครับที่เราสามารถปรับได้ค่อนข้างหลากหลายนะเนี่ยมันปรับได้หลากหลายจริงๆเนี่ยเห็นป่ะนี่แล้วตัวหลังเนี่ยมันสามารถปรับเห็นป่ะปรับได้แบบตามใจชอบแบบได้หลายระดับเลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยที่บอกเป็นระบบ auto เนี่ยเพราะว่าเก้าอี้ปกติทั่วไปเราพิงไปอย่างนี้เนี่ยไอ้ตรงที่รับส่วนเราส่วนเว้าส่วนโค้งของหลังเนี่ยมันจะไม่ได้แบบปรับตามสรีระของเราใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันมีตัวระบบ auto ที่มันสามารถแบบรับหลังของเราครับทำให้นั่งกับมันนานๆเนี่ยไม่เมื่อยหลังครับนี่ตัวนี้ออกแบบมาดีครับมันสามารถปรับได้ทั้งหมดถึง 5 ระดับนะความสูงของตัว lumbar เนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบครับคือช่วงขาถ้าใครเห็นตรงเบาะตรงนี้ครับบางเก้าอี้เนี่ยเบาะมันสั้นใช่ไหมเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะทำให้เราแบบนั่งไม่เต็มตูดไม่เต็มขาอะไรเงี้ยทำให้เรานั่งกับมันนานๆไม่ได้รู้สึกเมื่อยครับตรงนี้ครับมันปรับเบาะให้เลื่อนเข้าให้เลื่อนออกมาได้ครับให้มันรับกับตัวเข่าของเราได้พอดีครับการนั่งที่ถูกต้องเนี่ยตัวเข่าของเราเนี่ยควรจะชิดกับตัวเบาะผนังของเราพอดีครับและอย่างหนึ่งครับเรื่องความสูงครับมันปรับความสูงได้เยอะเลยครับเห็นไหมเนี่ยมันปรับความสูงได้เยอะเลยหัวทะลุเลยจอไปแล้วแล้วก็สามารถปรับให้มันแบบตามความสุขของเราได้อย่างเราที่ต้องการเพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยขาเราเนี่ยไม่ควรจะแบบสูงออกจากพื้นเยอะเกินไปหรือขาลอยนั่นเองนะครับหรือไม่ควรที่เข่าเนี่ยจะชันมากเกินไปก็คือมันปรับให้ตรงกับรูปร่างของเราได้ค่อนข้างจะแบบ 100% เนาะยังไม่หมดครับแล้วก็มีตรงนี้ครับตรงที่รองมือครับตัวนี้ครับก็สามารถแบบปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยครับนี่ปรับสูงได้แล้วก็ตรงนี้ครับที่รองมือเนี่ยเป็นแบบ TD นะซ้ายปรับขวาได้โยกขึ้นโยกลงได้ครับทำให้เราเนี่ยสามารถรับกับมือแขนเราได้ทุกอิริยาบถครับจะนั่งทำงานอย่างนี้จะเล่นเกมแบบนี้ก็คือปรับได้เลยครับแล้วก็ด้านหลังครับไอตัวเบาะตรงนี้เนี่ยไอตรงที่รองรับศีรษะเราเนี่ยก็ปรับขึ้นปรับลงได้ครับเหมาะกับลักษณะของคอเราได้อย่างดีนะเวลาเราแบบนอนพักผ่อนใช่ไหมเนี่ย มันก็รับตรงท้ายทอยเราได้ครับอีกอันหนึ่งที่ก็มันสามารถเอนนอนได้123 องศานะใครที่ไม่อยากเอนนอนครับก็สามารถล็อกได้ครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับ สุดท้ายที่สำคัญครับสำหรับใครที่แบบทำงานไปนานๆเล่นเกมนานๆแล้วอยากแบบพักสายตาอะไรอย่างนี้เนี่ยตัวนี้ครับมากับที่รองขาด้วยนะนี่แอบอยู่ข้างล่างนี่ครับดึงออกมานี่แล้วก็หมุนออกมานี่เห็นไหมมันสามารถรองขาได้เลยครับนี่รองขาได้เลยนี่มันก็จะรองขาได้เลยครับเราก็สามารถนอนพักสายตาไปได้เลยครับไม่ต้องแบบขาเนี่ยเราไม่ต้องหาที่แบบเก้าอี้มาวางเสริมอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือมันออกแบบมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอบโจทย์สายพักผ่อนสายทำงานสายเล่นเกมได้ดีเยี่ยมครับอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานจริงๆครับเพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตบนเก้าอี้จริงๆครับถือว่าเยี่ยมเลยครับ สรุปโดยรวมอีกทีครับเก้าอี้ตัวนี้ครับเหมาะกับผมแบบจริงๆนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ตัวสูงตัวใหญ่ครับการนั่งเก้าอี้บางทีถ้านั่งเก้าอี้แบบตัวเล็กๆเนี่ยมันรู้สึกจะอึดอัดครับแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนนะเนี่ยนี่นั่งถ่ายงานรอบเดียวเนี่ยเหงื่อออกเลยนะแต่ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันระบายอากาศได้ดีครับอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะทำให้ผมเนี่ยนั่งอยู่กับมันได้นานๆวันๆเนี่ยนั่งอยู่เก้าอี้นานจริงๆครับไม่ได้แบบลุกไปไหนเนี่ยก็จะนั่งทำงานนั่งตัดต่อหรือบางทีคือดูหนังดูซีรีส์แม้แต่เล่นเกมก็จะอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้นะก็เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ให้ตอบโจทย์ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ของเราครับบอกเลยว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ผมจริงๆครับดังนั้นครับถ้าใครที่มองหาเก้าอี้ที่ครอบจักรวาลที่ลงทุนครั้งเดียวแล้วจบทุกไลฟ์สไตล์ครับผมก็แนะนำ Bewell Enlift Plus ตัวนี้ครับแต่ถ้าใครที่เป็นสาย gaming อยากได้ภาพลักษณ์ที่มันดูดีดู cool หน่อยอ่ะอันนี้ต้องบอกจริงๆว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ครับแต่บอกเลยว่าเรื่องการใช้งานใช้งานได้ทุกแบบทุกสไตล์จริงๆครับและหากใครสนใจใครมีน้ำหนักเท่าผมประมาณผมสูงประมาณผมและอยากกดเลยครับก็สามารถกดได้ที่ Shopee ครับผมได้ปักตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับตอนนี้ครับบอกเลยว่า Bewell เนี่ยมีโปรโมชั่นตลอดเวลานะยิ่งหน้าร้อนแบบนี้หาเก้าอี้ดีๆแบบนี้ครับกดลิงก์เข้าไปเลยครับรับรองได้เก้าอี้ Bewell ดีๆใช้แน่นอนครับ Bewell Enlift Plus ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับเป็นเก้าอี้ที่น่าคบหาอีกตัวณตอนนี้นั่นเองครับสำหรับเรือเล็ก Review คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผมและทีมงานจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ